ในไลน์การผลิตนะคะปัญหาที่พบในปัจจุบันก็คือหลังจากที่บรรจุแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องใช้คนมาตรวจสอบ ซึ่งเครื่องนี้ค่ะคือจะตอบโจทย์ในการใช้แทนคนตรวจสอบ inspection ในไลน์เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ลดการ error ของเรานะคะก็ Heuft Thailand นะคะเป็นในส่วนของเครื่อง inspection ในไลน์การผลิต ก็คือเป็นในส่วนของ beverage food and pharma นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่อง inspection สำหรับตรวจสอบขวดที่บรรจุในไลน์การผลิตนะคะ รุ่นนี้ก็จะคือ Heuft Prime นะคะ ก็จะสามารถเช็คในส่วนของ Full Bottle Inspection นะคะ ก็คือตรวจสอบในส่วนของระดับ fill ในการบรรจุ แล้วก็ pressure ในการบรรจุของขวดค่ะ ตัวนี้ speed line ของเรานะคะทำได้สูงสุดถึง เจ็ดหมื่นสองพัน ต่อชั่วโมงค่ะ แล้วก็สามารถเช็คได้ สาม ฟังก์ชันพร้อมกันในช็อตเดียวหลังจากที่ขวดเดินผ่านในส่วนของ module นะคะสำหรับเครื่องนี้ก็จะมีฟังก์ชันให้ add module ได้ประมาณ สาม ฟังก์ชันค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วค่ะในส่วนของตัวบริษัทแล้วแต่ว่าจะ add เพิ่มในส่วนของ Fill level หรือว่า pressure check หรือในส่วนของ Camera เป็นระบบ เอช เอ็ม ไอ นะคะ ก็คือ Human Machine Interface ค่ะ คือสามารถสัมผัสหน้าจอได้ แล้วก็มีโปรแกรมในเรื่องของเอ่อเสียงคนพูดในไลน์การผลิต เพื่อประสิทธิภาพในการใช้งานมากขึ้น ใช้งานง่ายค่ะเอ่อ operation ในไลน์ก็สามารถได้ยิน อันนี้ก็คือจะเป็นหน้าจอโชว์ว่าส่วนประกอบต่างๆนะคะ band ก็จะบอกว่าขนาดไซส์ขวดที่เราเซตไว้มีกี่ band Information อันนี้ Overview ขนาดของไซส์ขวดนะคะ อันนี้จำนวนที่ reject ไป Detection อันนี้ในส่วนของเช็คระดับ Fill level ว่าเช็คไปแล้วจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวไฟอุปกรณ์ต่างๆนะคะ แจ้ง troubleshooting เวลามีปัญหาต่างๆ ก็คือจะมีไฟโชว์ที่ตัวเครื่อง กันน้ำกันฝุ่นด้วยค่ะ คือเครื่องเราอะค่ะจะเป็น stainless steel นะคะ แล้วก็ในส่วนของกล้องอะค่ะก็คือจะเป็น vacuum อยู่แล้ว ก็คือป้องกันฝุ่น ต่อไปก็จะเป็นสาธิตการใช้งานของเครื่องนะคะ อันนี้จะเรียกว่าเป็น pressure check bottle test นะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัว D เปรียบเสมือนกับขวดเบียร์ที่อยู่ในไลน์การผลิตนะคะที่ต้องการวัด pressure อันนี้จะโชว์ที่หน้าจอว่าขวดนี้เป็นขวดดี ก็คือผ่าน อันนี้จะเป็นในส่วนของขวดที่มีปัญหากรณีที่ pressure ต่ำกว่าปกตินะคะ โดยเครื่องเราพอเช็คแล้วอะค่ะ ก็จะโชว์ที่หน้าจอเป็นสีแดง